สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซี ใครชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอ้า นี่มันเบนเทนนี่นา พวกนายพร้อมนะ
ฉันไม่พร้อม
แย่แล้วโฟอาร์ม นายคนเดียวไหวไหม
ฝากด้วยนะเพื่อน
โฟอาร์ม นายสู้คนเดียวพอไหวไหมอะเพื่อน โอ้โห ทุกคนคะ ดูหน้าโฟอาร์มแล้วก็น่าจะไหวอยู่หรอก แต่ดูเพื่อนเขาอะไม่น่าไหวนะคะ
รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเถอะเรื่องต่อสู้ไว้ใจฉันได้
ขอบคุณนะเพื่อน ฉันรู้ว่านายแข็งแกร่ง แต่ฉันอยากจะให้นายไปชวนเพื่อนมาต่อสู้ด้วยกันนะ
อ๋อได้เดี๋ยวฉันจะลองไปชวนเพื่อนฉันก่อนนะงั้นรอแป๊บ
งั้นรีบไปชวนเพื่อนแล้วก็รีบกลับมาให้ไวที่สุดนะ ประเทศนี้ต้องการนาย
ได้เลยฉันจะไม่ทำให้พวกนายผิดหวังรอแป๊บนะเดี๋ยวฉันมา เฮ้ยเพื่อนว่างปะ
ไม่ว่างเฟย
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะพาไปไหนเพื่อน
โอ้โหเพื่อนหนีไปละโฟอาร์ม
อ๋อกลับมาแล้ว นี่เพื่อนฉันจะบอกให้นะฉันสู้คนเดียวไหว
เอาล่ะ นายสู้คนเดียวไหว ก็ได้ ฉันจะเชื่อมั่นในตัวนายนะเพื่อน
มาแล้วมาซื้อกันฉันเตรียมพรรคพวกมาเพียบไม่ว่าจะเป็นเปรตทีวีเปรตหัวหมู หรือว่าจะเป็นเปรตดาวเทียมก็มา
เพื่อนหันมาทางนี้หน่อย
ฮะอะไรนะเพื่อน
หันมาทางนี้หน่อย ฉันต้องการสัญญาณดาวเทียมจากหัวข้างใน
ได้เลยเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะ และในวันนี้พวกเราจะชนะ
โอ้โห ทุกคน เป็ดหัวหลอดไฟก็มาร่วมด้วยช่วยกันเหรอเนี่ย
จัดการพวกมันเลย
โฟอาร์ม นายไหวใช่ไหม ฉันว่ามันมีเยอะเกินไปแล้วนะ ฉันว่าเรากลับก่อนดีไหม
รีบไปสิเพื่อนรออะไรเล่า
เฮ้ย โฟอาร์ม รอฉันก่อนดิ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่ได้การละ ต้องรีบโทรตามเพื่อนให้มาช่วยแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ใช่ ฉันไม่ไหวแล้ว มาช่วยฉันทีนะเพื่อนนะ ใช่ ที่เก่าเวลาเดิม ตรงนี้เลย เร็วๆเข้า
เฮ้ยเบนเลิกมันก็ง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวฉันให้เบนสีช่วยจัดการก็ได้
เฮ้ย ฉันว่าแล้วว่านายไม่ไหวเบน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ นี่คือเบนสีเหรอเนี่ย เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง เอาล่ะ เวบิก ออกมาเร็ว เวบิก ออกมา และทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะทุกคน ดูดิ มีแสงวิบวับ อยู่ตรงขาของมัน อย่าบอกนะว่านี่คือเวบิกอะ
ไม่ใช่ฉันคือ ปรมาจารย์ไซเรนเฮด ฝากด้วยนะลูกพี่จัดการทุกตัวที่ มันพอมาเลย ส่วนพ่อเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะพี่นะ
โอ้ยจะรีบไปไหนกลับมาช่วยกันก่อนดิ เวบิกออกมาสิเร็วเข้าจะไม่ทันเวลาแล้วนะเวบิกเฮ้ยนายได้ยินฉันหรือเปล่านะโอ้โหดูเหมือนว่าเวบิกจะไม่ออกมาแล้วค่ะทุกคนทำยังไงดีล่ะเนี่ย เวบิกออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราขาดกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันกลัว ฉันไม่อยากสู้กับไซเรนเฮดใครก็ได้พาฉันกลับบ้านที โอ้โหเวบิกยืนขาแข็งเลยทุกคนไม่ยอมต่อสู้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาหาตัวละครใหม่ใน map นี้กันดีกว่านะคะ มาดีกว่าทำการผลิตตัวละครกันแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะเอาตัวละครในเบนเทนไปสู้กับไซเรนเฮดแต่ว่าที่นี่เนี่ย กว่าจะได้เงินแต่ละบาททำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้กันเนี่ยถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยพี่ซีเอาลิงก์ใส่เอาไว้ให้แล้วนะคะทุกคนโอเคเราจะมาผลิต เจ้าตัวที่เป็นหัวไฟกันทุกคนรู้จักไหมมันชื่อว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก มันชื่อว่า
Heat blast. Heat blast. Heat blast.
ความร้อน
นั่นแหละค่ะทุกคนบางทีสำเนียงภาษาอังกฤษกับภาษาของเรามันก็ออกเสียงอาจจะไม่ตรงกันนะคะทุกคนเรียกว่าอะไรก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนมาค่ะเราจะมาผลิตเจ้าตัวหัวร้อนนี้กันหุยหุยทำไมตัวใหญ่จังทำไมคนในแมปนี้ตัวใหญ่ได้ทุกคน
ใครก็ได้ช่วยฉันที
โอ้โห มีการโจมตีกันด้วยทุกคนโอเคเราได้เก็บเงินนะคะได้ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ซีนะคะจะเอามาสร้างเครื่องผลิต พี่ไม่แน่ใจนะว่าสิ่งที่มันออกมาคืออะไรนะคะไอ้ก้อนบล็อกอันนี้นะคะทุกคนมันจะทำให้เงินของเราเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ว่าระหว่างที่เรารอนะคะเดี๋ยวพี่ซีเนี่ยจะเข้าไปที่โรงงานของคนอื่นดูทุกคนดูดิโอ้โหโจมตีกันใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวพี่ซีจะขโมยอาวุธของเขาเอาละขโมยได้ละได้ละได้ละโอเคโอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคนโอ้ยบันไดสีฟ้าสวยจุงโอ้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นก่อนโอเคขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะแต่ละบ้านก็น่าจะมีอาวุธที่แตกต่างกันนะคะเนี่ยดูสิได้มาแล้วทุกคนได้มาหลายอันเลยนี่ทุกคนเดี๋ยวจะโชว์อาวุธให้ทุกคนดูนะคะนี่เลยค่ะได้อะไรบ้างคะพี่นี่ไงดาบฟุ้งฟิ้งดูดิสีฟ้านะคะเป็นโทนสีฟ้าค่ะทุกคนถ้าเป็นบ้านเราอ่ะมันก็จะเป็นสีแบบ ออกแบบเป็นไฟไฟเว้ยมันเป็นตามธีมของตัวละครที่เราเลือกนะคะทุกคนโอ้โหวิ่งแรงวิ่งแรงวิ่งแรงไอตัวนี้มันทำให้วิ่งเร็วทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนดู ความเร็วระดับนี้เนี่ยไม่มีใครวิ่งทันเราแน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าแข่งกีฬาสีพี่พกเครื่องนี้ไปด้วยรับรองพี่แข่งได้ที่หนึ่งชัวร์ เจ้านายจะพกไปได้ยังไงนี่มันในเกมเนาะจริงลืมไปเหมียวในชีวิตจริงมันมีไหมทุกคนเครื่องที่ทำให้วิ่งเร็วแบบนี้ค่ะโอเคเรากลับมาที่โรงงานของเราดีกว่านะคะได้เงินไม่กี่หมื่นเองอะทุกคนโอ้โหได้น้อยจังเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเราปลดล็อกไปก่อน 20,000 25,000เลยเหรอ เงินหมดไม่เป็นไรรอเวลาไปป่วนคนอื่นก่อนดีกว่านะคะแบบนี้เนี่ยระหว่างที่เรารอเราอาจจะเซ็งๆใช่ป่ะทุกคนเราต้องไปป่วนคนอื่นเว้ยแล้วเราป่วนเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับมาเก็บเงินเพียงเท่านี้เวลาก็จะผ่านไปไวมาก เนี่ยแป๊บเดียวเห็นป่ะได้มา 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ พี่ซีคิดว่าในแมปนี้นะคะทุกคนเงินอ่ะมันขึ้นไวมากๆเลยนะคะเราไม่ต้องรอนานเลยค่ะแต่ว่าพี่ก็อยากจะเห็นบ้านอื่นนะคะว่าบ้านอื่นเนี่ยตัวละครเป็นยังไงนะคะแล้วก็อาวุธมันแตกต่างกันหรือเปล่าถ้าใครมาเล่นแล้วนะคะแล้วสามารถปลดล็อกได้ทุกอันแล้วเนี่ยบ้านอื่นบอกพี่ด้วยนะเม้นบอกกันด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะคะทุกคนเฮ้ยลูกไฟอะไรอ่ะดูดิ โอ้แสงสวยจังทุกคนมันทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปลองใช้ลูกไฟนี้กับเพื่อนๆดีกว่านะคะทุกคนมาไปกันแล้วเหมียวแล้วเจ้านายจะไปไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอเหยื่อแล้วทุกคนโอ้ยวิ่งหนีไปไหนเพื่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบ
เฮ้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอพี่ก่อน
ๆอ้าวพี่ครับมาทำอะไรตรงนี้ครับพี่โอ้พี่ถืออะไรมาครับเนี่ย
<laughs> พี่ถือลูกไฟมาทดลองก่อนเร็ว
เฮ้ยพี่อย่าทำผมอย่าทำผมครับพี่ เวบิ๊กซอยคะแนน
กลับมาก่อน กลับมาก่อนจะรีบวิ่งไปไหนอะ
เวบิ๊ก
เฮ้ยรังแกคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนดูตัวอย่างใหญ่เห็นแล้วมันต้องเข้าไปช่วยทุกคนมาจัดการเลยดีกว่า
เฮ้ยนายรังแกคนอื่นนะเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นนะเว้ย ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอะไรของเธอเนี่ย
โอ้โหสรุปดาบฟ้านี่มันแจ่มสุดๆไปเลยทุกคนสะกิดนิดเดียวสลายหายต่อยไปกับสายลมเลยนะคะ มาค่ะทุกคนเรากลับไปที่โรงงานของเราดีกว่านะคะตอนนี้น่าจะได้หลายบาทแล้วนะคะทุกคนพี่จะทำการปลดล็อกให้หมดเลยนี่ไงนี่เลยโอ้โหได้เป็นแสนเลยไปโจมตีเพื่อนแป๊บเดียวพี่คะมาเร็วมาเร็วขึ้นมาปลดล็อกข้างบนกันเร็วทุกคน โอ้ยต้องได้ครบแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าพี่เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนนี่อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นตรงนี้นะคะปลดล็อกไปเลยจ้า 50,000 60,000 80,000โอ้โหเรามีเงินเป็นแสนทุกคนเราใช้หมดอุ้ยอันนี้สวยจังน่าจะเป็นอันสุดท้ายค่ะทุกคนที่เป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้ และนี่ก็คืออันสุดท้ายหรือเปล่าอุ้ยนี่อาวุธนี้ก็แจ่มนะทุกคนมีไฟด้วยไหนทดลองนี้ อุ้ยอันนี้นี่ทุกคนโอ้โหได้ตัวละครมาแล้วค่ะสุดยอดแต่เอ๊ะทำไมหัวพี่เป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
พี่คะมันต้องใช้เวลานิดนึง
โอเค มาลองดูกันว่าแปลงร่างแล้วเป็นยังไง
เอ๊ะทำไมมันไม่เปงสักทีอ่ะพี่คะหนูหน้าเหลี่ยม
โอ้โห ได้แล้วทุกคน แถมผมยังอยู่ด้วยนะคะ
ว้าสุดยอดไปเลยค่ะอาวุธครบครัน
แต่ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะไฟไหม้แล้วนะคะทุกคน วันนี้พี่ซีขอตัวนะคะ
ไปหารถดับเพลิงมาดับไฟโรงงานพี่ก่อน
โอ้ยไฟไหม้หมดแล้วเนี่ย ใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคราวหน้าพี่จะเล่นแมปอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
วันนี้
รถดับเพลิงอยู่ไหนเนี่ย พี่คะเร็วเข้าค่ะ ไฟจะไหม้โรงงานของเราหมดแล้ว รถดับเพลิงมาดับไฟให้ที